ทั้งนี้นี่ก็อย่างที่เรารู้กันนะประเทศไทยก็ว่างเว้นไม่มีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำมาเป็นเวลาสองปีอันนี้ก็เกี่ยวโยงกับโควิดด้วยนะ
ค่ะ อืม
ที่ประชุมใช้เวลาหารือนานห้าชั่วโมงนะคุณแอน
ค่ะ
บรรยากาศในที่ประชุมก็เป็นไปอย่างเคร่งเครียด
ค่ะ
<laughs>
ก็แน่นอนฝ่ายลูกจ้างก็ต้องขอนะ
เนื่องจากมีการเสนอขึ้นค่าจ้างในอัตราที่ค่อนข้างสูงโดยเฉพาะที่ชลบุรีกรุงเทพเสนอปรับมากที่สุดคือ
ค่ะ สามร้อยหกสิบ บาท
รองลงมาคือ
ภูเก็ตค่ะ
กี่บาท
สามร้อยห้าสิบแปด บาท
ต่ำสุดเสนอปรับที่
สามร้อยยี่สิบแปด ก็มีอยู่ แปด จังหวัด
อ๋อนี่นะฮะ
อืม เห็นว่าฝั่งภาคอีสานเนี่ย กรรมการสัดส่วนนายจ้างนี่ก็ขอเอาไว้ก่อนยื้อเอาไว้ก่อน เพราะว่าที่ประชุมเนี่ยอยากขึ้นค่าจ้าง ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นายจ้างเขาก็คุยว่าเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เขาขอขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมนะคะ สรุปเรื่องของค่าแรงมีมติเป็นเอกฉันท์นะ ให้ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ ร้อยละ ห้าจุดศูนย์สอง นะ อ่า เห็นไหม ก็ยัง ก็ยังพอรับได้ทั้งสองฝ่ายอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สอง นะ เฉลี่ยก็อยู่ที่ แปดถึงยี่สิบสอง บาท แต่ว่าดูที่จังหวัดต่างๆกันด้วยนะคะ
ตามรายจังหวัดนะ
ค่ะ
ก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนะ
ค่ะ